ในที่สุดก็ทำโปรเจกต์จบเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ได้เป็นอาจารย์อย่างที่หวังแล้วสินะ นี่ก็ดึกแล้วสิ ต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละ
เฮ้ยพี่รถ
นี่มันอะไร
อ้าว คนไข้ตื่นแล้วเหรอครับ
เอ่อ คือว่าฉัน
พอดีคนไข้ถูกรถชน ตอนนี้ยังต้องนอนพักก่อนนะครับ
ตอนนี้ฉันเพิ่งเรียนจบนะคะ กำลังหาที่ฝึกงานอยู่ เอ่อ ฝึกสอนเป็นอาจารย์นะคะ
งั้นเหรอครับ อืม อาการของคนไข้ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว อีกไม่นานคงจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะครับ
อะ จริงเหรอคะ ในที่สุดก็ได้ออกจากโรงพยาบาลสักทีสินะ
ยินดีด้วยนะที่ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วน่ะ
อะ คุณหมอ ยังไงก็ขอบคุณคุณหมอที่ดูแลมาตลอดนะคะ
อ๋อจริงสิ นี่คือโรงเรียนที่หมอประจำอยู่ ถ้าไม่ติดอะไร ลองมาสอนที่นี่ดูก็ได้นะ
มหาลัยงั้นเหรอ เอ๊ะ ปีนี้จะมีนักศึกษาแบบไหนเข้ามากันนะ น่าตื่นเต้นจัง